สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีคนเยอะแยะมากมายเลย อันนี้น้องภูมินะคะ มาจากช่อง
jade pornnapas ครับ
นี่และนี่ก็คือ
แฮปปี้บูมบูมค่ะ
นี่
แฮปปี้บูมบูมแล้วก็น้องพี่ชายของน้องเจสซี่นั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว วันนี้นะคะพี่วิกับน้าโอนะคะ ก็ได้ของมาจาก seiya shop นะคะมาเซอร์ไพรส์นะคะ เป็น Happy New Year นะคะ ก็เลยจะมาแจกน้องๆของใหญ่มากนี่
seiya surprise นะครับ
ใช่แล
เดี๋ยวรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนใจเย็นๆลูกรอ
้ว
เป็น
พี่
เดี๋ยว
ของวันเซอร์ไพรส์จากเซย่าที่เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากพี่วิกับน้าโอเองก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าในนี้มีอะไรเดี๋ยวเราจะให้หยิบคนละซองเลยนะคะหยิบเลย
ครับ
ขอบคุณครับด้วยลูก
ครับเรามาแกะกันนะครับ
ของน้องภูมิจะได้2ซองนะคะเพราะว่าจะไปฝากน้องเจสซี่ด้วย
ของพี่ภูมิหนึ่ง น้องเจสซี่อีกหนึ่งนะครับ ของพี่ภูมิแกะเลยไหมเอ่ย
แกะเลยไหมคะแกะเลยแกะเลยมาได้เลย
แกะเลย ไหนก็ได้อะไรคะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะโอ
ว้า ว้ ไม่มีรถด้วย ของพี่กระจังอู้ค่ะ
ได้อะไรครับ
เดี๋ยวดูอันแรกนะคะ
ไหนโชว์สิคะ โชว์อันแรก
อันนี้เหมือนเป็นแม่เหล็ก
ใช
แต่ว่ามี่ได้มีเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำอะค่ะ
เป็นอุปกรณ์ทดลองวิทยาศาสตร์เหรอครับ
เหมือนเป็น ใช่เหมือนเป็น DIY อะไรสักอย่างหนึ่งในความคิดนะเพราะว่ามี
อ๋อเป็นชุด DIY เหรอครับ
เนี่ยค่ะมันมีผงมีตัวแม่เหล็กมีตัวติดมีคลิปหนีบมีได้
แล้วน้องแอคเตอร์ได้อะไรครับ
ตัวประดิษฐ์
แอคเตอร์ได้อะไรเอ่ย
อันนี้คือผงแม่เหล็กเอาแม่เหล็กได้ไหม
ก็
แอคเตอร์เป็นกล่องดินสอ
อันนี้ กล่องเหลาดินสอลูก
เป็นกล่องดิ นสอ
ฮะ
รูปรถสีชมพ
ครับเดี๋ยวไปเล่นกับพี่กระจังได้แบ่งกันเล่น
ู มาดูน้องภูมิกันดีกว่าค่ะ
ของน้องภูมิได้อะไรเอ่ย
หวานมาก
ของน้องภูมิก็หวานเหมือนกันนะครับ
หวานมากหวานตาชมพู
ของ
เดี๋ยว
เป็น
เชียว
เอาให้น้องครับ
ให้น้อง
ชุดเครื่องเขียนนะครับ
ก็จะมีอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นเมจิกนะคะเป็นสีแล้วก็มีดาวด้วยนะน่ารักมากนี่เป็นสีสีนะคะส่วนอันนี้ก็เจ้าหญิงชัดมากเป็นชุดเครื่องเขียนนะคะมีกรรไกร
ครับ อันนี้พี่ภูมิก็คงต้องแบ่งน้องเจสซี่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสีหวานหวาน
หวานขนาดนี้
ครับผม ก็ขอบคุณทั้งสองช่องนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
สองช่องนะคะเดี๋ยวฝากไว้เดี๋ยวจะส่งลิงก์ข้างใต้ไว้นะคะเผื่อไปตามดูช่องของน้องๆทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้ของขวัญด้วยนะครับขอบคุณ seiya shop ด้วยแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบา
น้องๆแบบอินกับของเล่นมากตอนนี้กำลังสนใจของอยู่เลย
ย ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ